สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องๆหนูๆที่ขึ้นมาม สี่ เนี่ย เราก็จะมาเจอในบทแรกกันเลยนะคะ ในเรื่องของอะตอมและสมบัติของธาตุนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ในเรื่องของแบบจำลองอะตอมของดอลตันนะคะ เรามาดูนะคะ ลักษณะของแบบจำลองอะตอมของดอลตันเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ เป็นทรงกลมตันนะคะ ซึ่งดอลตันไม่ได้แค่บอกว่าอะตอมเนี่ยมีหน้าตาเป็นทรงกลมตันค่ะ ดอลตันยังพูดถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอะตอมอีกด้วยนะคะ อันแรกก็คือธาตุประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆ เรียกว่าอะตอมแบ่งแยกไม่ได้นะคะ ธาตุประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆ เรียกว่าอะตอมนะคะ ซึ่งแบ่งแยกไม่ได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ขอแค่ซูมขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ถามว่าเรื่องของอะตอมแบ่งแยกไม่ได้จริงป่ะ ไม่จริงแหละนะคะ เพราะปัจจุบันเราทำไมคะ เราค้นพบแล้วค่ะว่าอะตอมมันทำไม่ได้ค่ะ อะตอมมันสามารถแบ่งแยกได้ใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้ทำไมคะ ประโยคนี้มาทำไมคะ ไม่ ไม่จริงนะคะ เพราะ เพราะเราได้ค้นพบโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนแล้วนะคะ ต่อไปข้อสองนะคะ เขาบอกว่าอะตอมไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นใหม่และทำให้สูญหายได้ มันมีทาง part ที่ยังจริง มันจริงเมื่อนะคะ พูดถึงปฏิกิริยาเคมีโดยทั่วไปนะคะ แต่มันจะไม่จริงนะคะ แต่มันจะไม่จริงเมื่อ พูดถึงปฏิกิริยานิวเคลียร์นะคะ มันจะไม่จริงเมื่อพูดถึงปฏิกิริยานิวเคลียร์ อ่า ดังนั้นตอนนี้อะตอมก็สามารถทำให้เกิดขึ้นใหม่และสูญหายได้เมื่ออยู่ในปฏิกิริยานิวเคลียร์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาเคมีทั่วไปที่เกิดขึ้นทั่วไปในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะตอมที่เกิดขึ้นใหม่หรือสูญหายไปนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีสมบัติเหมือนกัน และอะตอมของธาตุต่างชนิดกันก็จะมีสมบัติต่างกันก็คือมีสมบัติต่างกับธาตุชนิดอื่น ข้อนี้อยากจะบอกว่านะคะ มันทำไมคะ มันไม่จริงนะคะ มันไม่จริงนะคะ ในข้อที่สามนี้มันไม่จริงและ ปัจจุบันเนี่ยธาตุชนิดเดียวกันมีสมบัติเหมือนกันไม่จริง มันถูก มันถูกหักล้างด้วยเพราะอะไรคะ เพราะค้นพบอะไรคะ ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าไอโซโทปนั่นเองนะคะ ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าไอโซโทป ก็คือธาตุ ธาตุชนิดเดียวกัน ที่มีมวลต่างกันนะคะ ต่อไป ธาตุต่างชนิดกันมีสมบัติต่างกัน อันนี้ก็ไม่จริงนะคะ อันนี้ก็ไม่จริงนะคะ เพราะไอโซบาร์นั่นเอง เรารู้จักไอโซบาร์กันไหมคะ ไอโซบาร์คือธาตุต่างชนิดกันที่มีมวลเท่ากัน ที่มีมวลเท่ากันนะคะ ดังนั้นก็ไม่จริงแหละเนาะ ต่อไปสารประกอบเกิดจากอะตอมของธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ สารประกอบเกิดจากอะตอมของธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดทำยาเคมีกันในอัตราส่วนเลขลงตัวน้อยๆ อันนี้ก็จริงนะคะ อันนี้ก็จริงเนาะ ก็คืออย่างเช่น น้ำเป็นสารประกอบเนาะ ก็มีอัตราส่วนของ H ต่อ O เท่ากับสองต่อหนึ่ง ก็เป็นเลขลงตัวน้อยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะคะ ทฤษฎีอะตอมของดาลตันเนี่ย เราก็เอามาอธิบายกฎต่างๆดังนี้นะคะ อันแรกก็คือกฎทรงมวลเนาะ ก็คือมวลของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาเท่ากับมวลของสารหลังเกิดปฏิกิริยานั่นเองนะคะ ก็คือมวลไม่สูญหายไปไหนเนาะ ต่อไปก็คือกฎสัดส่วนคงที่นะคะ เขาก็บอกว่าสารประกอบใดๆ มีอัตราส่วนโดยมวลของธาตุองค์ประกอบคงที่เสมอนะคะ อย่างเช่น เอช ทู โอ นะคะ เอช ทู โอ ไม่ว่าจะเป็น เอช ทู โอ ที่เกิดจาก เอช สอง บวกออกซิเจนได้เป็น เอช ทู โอ เนี่ย กับ เอช ทู โอ ที่เกิดจากโซเดียมไฮดรอกไซด์บวกกรดไฮโดรคลอริกแล้ว ได้น้ำบวกโซเดียมคลอไรด์ เอช ทู โอ ทั้งสองกรณีนี้นะคะ เอช ทู โอ ทั้งสองกรณีนี้ ก็จะมีอัตราส่วนของไฮโดรเจนต่อออกซิเจนเนี่ยเท่ากับ หนึ่งต่อแปด เสมอ นะคะ ต่อไป อันนี้ก็เลยเป็นกฎสัดส่วนคงที่เนาะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย สารประกอบเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนของอัตราส่วนโดยมวลของไฮโดรเจนต่อออกซิเจนเนี่ยก็จะเท่ากัน ถ้าเป็นสารประกอบอื่นก็คือมันก็จะคงที่แบบนั้นเสมอนะคะ ต่อไปกฎสัดส่วนพหุคูณ ก็คือถ้าธาตุคู่หนึ่งรวมตัวกันเป็นสารประกอบเนี่ยจะได้มากกว่าหนึ่งชนิดเนาะ อย่างเช่นคาร์บอนกับ ออกซิเจนนะคะ มันอาจจะเป็น C ต่อ O มันอาจจะเป็นเอาใหม่นะคะ มันอาจจะเป็น ซี โอ หรือ ซี โอ สอง ก็ได้ ซี โอ ก็จะเป็น C ต่อ O เท่ากับ สาม ต่อ สี่ อย่างนี้นะคะ พอ ซี โอ ทู มันก็จะเป็น C ต่อ O เท่ากับ สาม ต่อ แปด นะคะ ดังนั้นเมื่อเราให้ ธาตุตัวหนึ่งนะคะ มีอัตราส่วน คงที่เนี่ย อีกอันนึงก็จะเป็น อัตราส่วนที่เป็นเลขลงตัวเราก็คือ จะมีสัดส่วนต่างกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับกฎต่างๆที่ใช้ทฤษฎีอะตอมของดอลตันไปอธิบายมากนักนะคะ เราจะโฟกัสในสิ่งที่เกี่ยวกับอะตอมตรงนี้มากกว่านะคะ หวังว่าทุกคนจะ พอเข้าใจกันนะคะ เกี่ยวกับ ทฤษฎีอะตอมของดอลตันเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ